เขาบอกว่าภูมิที่นี่มีเงินหลายร้อยล้าน ให้กับมนุษย์ นาคท่านประทานพรให้กับมนุษย์
ค่ะ
ประทานโชคลาภประทานเงินทรัพย์สินค่ะ ให้กับบุคคลที่มีบุญ
ค่ะ
นั่นก็คือบุญที่เกี่ยวเนื่องกับการศรัทธา
ค่ะ
ใช่ค่ะ จะออกตรงค่ะ จะไม่
อืม
นี่เลยค่ะ แต้มตัวไหน
เสี่ยงทายเอาโชค อันนี้ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ค่ะ
ฮะเอาโยนสี่
ผมกำลังบ่นถึงท่าน
อ๋อค่ะ
ว่า
ไหมหรือไม่ลูก
ถ้าผมจะได้มาก็อยากให้ท่านปรากฏ
เขาไม่เอาอีกแล้วเขาเอา
ค่ะ ติดเหมือนเห็นพญานาคนะ มีหงอน นะคะ เหมือนปู่องค์ดำเป๊ะเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเนาะวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
นี่นะคะ
พอดีมัน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ก็เลยมาวันนี้พอดีมาที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
ค่ะ
ก็เลยว่าได้มาแล้วเดี๋ยวเราแวะไปดูปู่กัน เขาบอกว่าภูมิที่นี่มีเงินหลายร้อยล้าน ให้กับมนุษย์ นาคท่านประทานพรให้กับมนุษย์
ค่ะ
ประทานโชคลาภประทานเงินทรัพย์สินค่ะ ให้กับบุคคลที่มีบุญ
ค่ะ
นั่นก็คือบุญที่เกี่ยวเนื่องกับการศรัทธา
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจุดแล้วแม่ครู ขอโทษเจ้าของสถานที่นะคะ ขอโทษปู่น็อตนะคะ ที่แม่ครูมาแล้วไม่ได้เจอเนาะเราไม่ได้ขออนุญาตขอโทษนะคะ
ค่ะ
มาขอโชควันนี้อาจารย์จะตำหนิแม่ครูไม่หนี
อาจารย์มาบ่ายสามค่ะ ทูปที่แม่ครูกำ จะออกตรงๆเลย
ใช่ค่ะ จะออกตรงค่ะ จะไม่
อืม
นี่เลยค่ะ แต้มตัวไหนกับตัวนั้น
เสี่ยงทายตัวเลขด้วยนะคะแม่ครูเดินทางมาครั้งแรกเนาะ
เสียง เสียงนะคะทุกคนเสียงทายนะคะตัวเลขในธูปในกำมือของแม่ครูนะคะ
ปกติเลขแม่ครูออกตรงๆเลยกับธูปใช่ไหมคะ
อืม
ไปจุดที่ไหนไปที่ไหนก็คือกำธูป
ออกตรงๆเลยนะคะจุดที่ไหนก็ออก ตรงๆเลยนะคะเลข
ปู่และ
ธูปนะคะ
ไปที่ไหนออกที่นั่นนะคะ
อย่าได้มองหน้าอย่างนี้เหลือเกินเจ้าค่ะ
วันนี้ขออนุญาตเจ้าของสถานที่นะคะ
ที่นั่นใดอย่าไว้เหลือเกิน
ตำหนักของอาจารย์น็อตนะคะ
ทำอย่างไรเล่าถึงจะได้โชคนั้นมาเป็นของตน
มันเป็นชื่ออะไรคะ
ธูปที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้านี้เป็นธูปเสี่ยงทายธูปที่อยู่เบื้องหน้าของ
แม่ครูเนาะ
แม่ครู
ข้าพเจ้านี้เป็นธูปที่ข้าพเจ้าจะเสี่ยงทายกับภูมิเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทวาอารักษ์16
อืม
ชั้นฟ้าพิทักษ์แผ่นดินและ14 ชั้นบาดาล
เสียงธูปนะธูปในกำมือนะคะ ว่าจะได้กี่ก้าน
นี้ท้าวสุวรรณโนผู้คุมพื้นผืนแผ่นดินผู้คุมสถานที่ขุมทรัพย์แห่งนี้เปิดทางให้แม่ครูนะคะ
นะ
เมื่อแม่ครูนับธูปนี้ค่ะพ.ศ. 2561 ขอมาเวลาบ่าย 3:40 น.เป็นต้นไปขอให้ความโชคนี้บังเกิดแก่ลูกพุทธังย่ามาพุทธังสติธัมมังสติ มองนะคะ
แม่ครูจะนับธูปแล้วนะคะ
ครับ
เสี่ยงทายเอาโชค
นับไปด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 ค่ะ ค่าสำ
ข่อยเกิดเป็นน้องใหม่ที่มือ
มาสม <laughs> สิยื่นกับยันบ้างเอาทำเนียเนาะ
บังไหม
57 58 59 60 61 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75
75
75
สาธุนะคะ 75
แต่ว่ามันหล่นออกไปอันหนึ่งนะคะ
หล่นอาจเป็น76
แต่ว่า อาจจะเป็น76ก็ได้
อาจจะเป็น 76
แต่ในใจของแม่ครูอาจารย์น็อตบอกว่ามี8นะคะแต่ว่าแม่ครูคิดว่ามันน่าจะเป็น8
87 87ได้ไหม
8 7
87เนาะ
87
75
ครับ875ไหมครับ
ใจแม่ครูชอบ86
785ก็ได้
786เพราะว่าแม่ครูฝันได้เมื่อคืนนี้786แม่ครูก็มั่นใจว่าถ้ามากำทูบมันน่าจะได้76แต่มันได้75ก็ไม่เป็นไรค่ะ
มันหล่นไปดอก
มันหล่นไปดอกนึง
อ๋อครับ
ก็เป็น176นะครับเนาะ ตีไปเลย
สาธุสาธุนะครับ
8
หล่นหนึ่ง
วางเลยก็ค่ะคุณวาง
โอเคนะครับ
7 6 8 7 6 8 7 6
ก็คือ8676เนาะ
8676
ค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่า
76
จบเพียงแค่นี้นะครับ
867
แม่ครูฝันได้3ตัวเมื่อคืนก่อนมาฝันได้ตัวไหนนะคะแม่ครู
ย้ำตัวฝัน
แม่ครูฝันได้876ค่ะ
876
ค่ะเมื่อคืนนี้ แม่ครูก็ภาวนาว่าถ้ามากำทูบวันนี้ก็ให้ได้แบบ86เนาะแต่มันก็หล่นไปดอกนึง <laughs> ก็ได้76
ได้76 75 76
75 76เงี้ยค่ะ แต่ใจถ้ามันจะมี8มันก็น่าจะมีหลักร้อยแต่เราก็ไม่รู้แต่ว่ามันใจมันชอบ
ก็เอา8มาใส่นะ
ค่ะ
เป็น
876ค่ะ
876 875
ค่ะ
ค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
ขอบคุณครูแอลด้วย
แม่ครูนะคะมาจับ ทูบนะคะเนาะ ก็ได้75ก้านนะคะ76เนาะเพราะว่ามันหล่นไปด้วยนะคะทุกท่าน ความฝันของแม่ครูนะคะก็876นะคะถ้าทูบไม่หล่นไปก้านหนึ่งเนาะก็จะตรงพอดีนะคะ76เนาะแต่ว่าเมื่อกี้นับได้75เนาะ ทุกท่านนี่ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่าแม่ครูเนี่ยไปนับทูบที่ไหนนะก็จะออกตรงๆนะคะ งวดนั้นเลยนะคะทุกท่าน
นะ
ก่อนที่จะมา
ผมถ่ายได้ ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ค่ะ
ฮะเอาโยนสี่ออกมาแล้ว
อะไรอะลูกจับอีกเนาะ
หนู โอ้จับเองโยนสี่
ไปจับ
ผมก็เลยมาดูให้แน่ใจว่าใช่ไหม
ออกมา
เอาอีกอันไหนอีก
อ๋อเดี๋ยวนะคะ
อุ้ยเอาอีกอัน
โอ้โห
ผมกำลัง
48ไหม
เหมือน
บ่นถึง
ได้
ฮะ
ท่าน
48ค่ะ
โอ้น้องจับให้48
จับอีกไหมหรือพอละ
ผมกำลังบ่นถึงท่าน
อ๋อค่ะ
เอาอีกไหมหรือไม่ลูก
ว่า ถ้าผมจะได้มาก็อยากให้ท่านปรากฏ
เขาไม่เอาอีกแล้วเขาเอาแค่สอง
ค่ะ
เดี๋ยว
ตัว
อืม
ผมถ่ายชัดไหม
ชัดมากเลยค่ะนี่ให้ดูชัดๆนะทุกคน
ผมก็เลยมาดูให้แน่ใจว่า
เหมือนพญานาคเลย
เหมือนท่านเลยอย่าว่าเหมือนพญานาคเหมือนเลยเนี่ย
ค่ะเหมือนองค์ดำเลย เหมือนปู่องค์ดำเนาะ
เหมือนไหม
มีหอนข้างล่างด้วยมีอุ้ยลูกหนึ่งไปนู่นแล้วว่ะ
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจมา
อันนี้ก่อนที่จะมาใช่ไหมคะอ๋อ
ก่อนที่จะมาก่อนหวยออกวันหนึ่งอ่ะ
ก่อนหวยออกวันหนึ่ง148
แต่
ไปจับทำไมสามตัว
<laughs>
ไม่ตอนแรกเขาจับแค่ตัวนี้แล้วเขาล้วงเข้าไปอีก
เพราะว่าป้าตั้งใจจะซื้ออายุป้าพอดีเลย 48
นะ
อ๋อค่ะแล้วก็ตรงกับเลขของอาจารย์น็อต
เพราะเขาบอกว่ามี เลข8
ค่ะดับไปแล้ว
พอแล้วลูก
เพราะของอาจารย์น็อตก็ให้มี 8
ชัดมากเลยเนาะ
ค่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขอชัดๆเนาะ นี่นะคะคุณพี่เพิ่นถ่ายรูปนะคะติดเหมือนเห็นพญานาคนะมีหงอน นะคะเหมือนปู่องค์ดำเป๊ะเลยนะคะก่อนที่จะมาเนาะวันหนึ่ง
ครับ วันหนึ่ง
นี่นะคะ
ผมเลยตัดสินใจมา
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
เหมือน อุ้ยขนลุกเลยนะคะขนลุกเลย ขอบคุณค่ะอันนี้ได้โชคได้ลาภไหมคะเมื่อกี้
อ๋อไม่ได้ครับ
อ๋อ
แปลได้แต่ซื้อไม่ได้
อ๋อแปลได้แต่ซื้อไม่ได้
แปลที่ว่าอาจารย์นตีฝันว่า
ค่ะ
เจอตำรวจสองคนแล้วหนูแปลไปว่า919
ค่ะเจอตำรวจ 2คน อ๋อมันเป็น7 อ๋อมันแปลงเลขเนาะ
แต่หนอก 979 ใช่
ใช่นะคะ น้องคนเล็กนะคะก็จับปิงปองให้นะคะ148นะคะทุกคนเอาแล้วก็ตรงกับอาจารย์นอตตี้นะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะคะทุกคน ทุน้องจับปิงปองให้148นะคะ น้องเคยจับไหมคะนี่
ไม่เคย
ไม่เคยนี่ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้จับแล้วก็ หัวเราะฮ่าๆเลยลูกแรกเนาะ4นะคะลูกที่2ก็มี8นะคะน้องชื่ออะไรคะ
นาวาครับ
นาวาทุกครับปู่เร็ว ทุกครับปู่เลยครับสาธุ <laughs>
ทุกอย่างหลบทุกก่อน
กี่ขวบแล้วคะเนี่ย
ขวบ2 เดือน
ขวบ2 เดือนโอ้นะคะ มางวดนี้แหละเดี๋ยวได้โชคกลับไป <laughs> ปู่น่าจะปรากฏตัวให้เห็นเนาะ นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคน ถ่ายรูปนะคะติดเหมือนปู่องค์ดำเลยนะคะ
ผมเลยมาดูองค์จริงให้แน่ใจว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
ครับ
โอ้ใช่เลยเนาะ นี่นะคะเมื่อสักครู่นะก็มีเทวดาน้อยนะคะมาจับให้48นะคะตัวแรกเนาะ ตัวที่สองน้องแถมมาให้ตัวหนึ่งนะคะเป็น 148 บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้อง บายบายกล้อง บายบายกล้องก่อนลูกบายบายทำไงทำไงบายบายดิ
บ๊ายบาย
บายบายเร็ว
บ๊ายบายครับ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> แล้วก็คุณพ่อของน้องเนาะถ่ายรูปนะคะติดพญานาคเนาะเมฆก้อนเมฆนี่แหละเนาะเหมือนพญานาคนะคะหรือว่าเหมือนปู่องค์ดำเลยนะคะทุกท่านพูดมาแล้วก็ขนลุกนะคะ ยากนะคะที่จะเห็นเป็นก้อนเมฆเป็นพญานาคนะทุกคน เพื่อนก็อยากมาเห็นกับตานะคะว่ารูปที่ถ่ายติดกับปู่องค์ดำเหมือนกันนะคะ ก็ปรากฏว่ามาถึงปู่องค์ดำก็ปรากฏเหมือนนะคะ เหมือนปู่องค์ดำองค์นี้มากนะคะอ่ะยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกท่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์2567 นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ